ครับสวัสดีครับคลิปนี้พามาชมนะครับฟาร์มงัวที่บ้านนะครับ
นี่เลยแม็กนัมนะครับ
ฟาร์มโคขุนอยู่บ้าน ฟาร์มของพ่อตานะครับ พามาชมกันเลยครับ ตอนเช้าๆให้อาหาร ข้นครับ ให้อาหารข้น กินตอนเช้ารอบแรก7 โมงครับเลี้ยง2 มื้อครับ ช่วงเช้าช่วงบ่าย กินอาหารข้นแล้วก็ตามด้วยฟางครับ ตามด้วยฟาง ครับ ใหญ่ๆครับอ้วนๆ ครับ ตัวนี้นำเข้าใหม่นะครับนำเข้าใหม่ ได้ประมาณ 2-3 มื้อครับตัวนี้ครับ ชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ7 โมงเช้าให้อาหารรอบแรกครับ ช่วงบ่ายก็ประมาณบ่าย 3ครับ นี่ต้นนี่ให้อาหารข้นอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟาง กินฟางกินอย่างแล้วงัวกันพักผ่อนครับนอน นี่ครับ อาหารข้น ลงกันเป็น ตันๆเลยนะครับ อยู่นี่จำหน่ายพร้อมนะครับจำหน่าย อาหารข้นด้วยครับผู้ใดอยู่ไกลก็ แวะมาเมืองครับ อาหารข้นขุนอายุ6 เดือนขึ้นไปนะครับ แซ่บคักครับ หลับตามุยๆเลยกินอาหารข้นแล้วก็ติดมีกากน้ำตาลนะครับผสม มาให้กินอีกเทีนึงนะครับ กากน้ำตาลนะครับเทลงให้ดูดกินเลยครับ นี่คือเป็น สูตรทางฟาร์มเองครับ ตอนนี้ให้กินแห้งๆไปก่อนครับ เดี๋ยวลอกกากน้ำตาลครับ กิน เสร็จแล้วก็ตามด้วยฟางนะครับ ฟางแห้งที่นี่อยู่นี่บ่ได้ใส่หญ้านะครับ วัวมากินหญ้านะครับเพราะว่าเลี้ยง เอาเนื้อไขมันแทรกครับ กินแต่ฟาง หญ้าไม่ต้องนะครับที่นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ